สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาดูเมนูวันพระนะครับ ทำอาหารเป็นจังหันนะครับ เป็น ผัดเผ็ดเนื้อนะครับ โดยสูตรเฟื่องฟ้านะครับ วันนี้เฟื่องฟ้าเป็นคนทำนะครับ เรามาดูวัตถุดิบกัน นี่ก็คือเนื้อนะครับ เนื้อสดที่เราซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมนะครับ ก็โอเคอยู่ เพราะว่าเราลอง ชิมดูแล้วมันวัตถุดิบมันโอเคเลยเราลองชิมดูแล้วก็นุ่ม เนื้อนุ่ม แล้วก็เราเลือกเอาแต่ส่วนที่มันโอเค
เป็นเนื้อ
นะครับ แล้วก็นี่คือเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงก็มีข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมพริกนะครับ
พริก
แล้วก็เกลือนิดหน่อยใส่เข้าไปโขลกรวมกันนะครับ
เกลือ
นี่คือเรียกผัดเผ็ดนะครับ เป็นสูตรที่เพื่อนได้มาจากพี่สาว แล้วก็วันนี้เราจะทำกับข้าวไปวัดกันนะครับ ซึ่งเป็นวันพระนะครับ วันนี้8 ค่ำนะครับ ลงมือทำกันเลย นี่ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับ มาทำเมนูนี้มาสับเนื้อมาหาเครื่องนะครับ น้ำมันลงแล้วก็ผัดเครื่องแกงก่อนนะครับ นี่เราโขลกเองหมดนะครับ โอ้หอม ไฟกลางๆนะครับ ก่อน พริกแกงเริ่มเหลืองก็ลงเนื้อไปเลยครับ นี่ผมต้องสู้ทนกับกลิ่นที่จะสำลักมากเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นเครื่องมันขึ้นมาแรงมากเลย แต่ก็ใส่แมสอยู่นะครับ โอ้โห คงจะทนไม่ไหวกลิ่นมันโชยแบบหอมมากเลย เราก็ผัดคลุกไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนเนื้อมันแห้งนะครับ ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันแห้งนะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ มีน้ำมันหอยนะครับกาวเลย
ค่ะ
พอประมาณ ไม่ต้องเยอะนะครับ พอมีกลิ่น เพราะว่าเราจะเน้นความหอมจากเนื้อแล้วก็พวก เครื่องเคียงพวกผักนะครับ หอมกระเทียมนี้นะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับเมื่อกี้ เราเน้นความหอมออกจากเครื่องนะครับ เครื่องปรุงนี่ก็เป็นองค์ประกอบ
ก็ดูหน่อยค่ะ
ผงปรุงรสหรือว่ารสดีนะครับ ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำตาลนะครับ1ช้อนโต๊ะ
ครึ่ง
เอาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
แค่นี้แหละ
แค่นี้ก็ผัดไปเรื่อยๆ
ก็ถ้าเราชอบเค็มก็เติมเพิ่ม
ชอบเค็มก็เติมน้ำปลาเข้าไป สีมันจะเหลืองแล้วนะครับ พอมันลดน้ำซุปที่เราหยอดลงไปพอมันแห้งนะครับ มันก็จะเข้าเนื้อเหมือนกับว่า ทำให้เนื้อมีความ หอมมากขึ้นนะครับ พอสุกแล้ว หอมแล้วเห็นไหมน้ำมันจะเหลืองพอได้เหลืองแบบนี้ก็ โรยกะเพราเลยครับ นี่ครับสีสัน เรียกว่าผัดเผ็ดเนื้อนะครับ โอ้สีสันสวยงามนะครับ เมนูวันพระวันนี้ เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู ผัดเผ็ดเนื้อนะครับสูตรเฟื่องฟ้า
โอเคเรียบร้อย
เนี่ยครับเราตักไปวัดนะครับใส่ปิ่นโตไปวัด
กินกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะไปวัดกันค่ะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ
ครับบรรยากาศ ไปวัดยามเช้านะครับแม่ก็ไปก่อนเดี๋ยวผมตามไปกับเฟื่องนะครับ ผัดเผ็ดเนื้อ ไปวัดวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ